ป้าดาวจะมาทำข้าวผัดเจ้า อันนี้ข้าวสวยไทยเนาะ มีข้าวสวย แครอท ต้นหอม กระเทียม หอมแดง มีไข่ดาวด้วยเนาะ ใส่ไข่นี่ตวยเจ้า ไข่นี่สามใบ มีไข่ดาวอีกสอง วันนี้ใจ๊ข้าวสวยไทยเจ้า ข้าวก๋าหงส์ทองเนาะ ไปเจ้า ไปทำกั๋นเจ้า ข้าวผัดบ้านๆ ทำแบบบ้านๆ น้ำมันไปเลย ก๋ำก้องหื้อไหม้นะ กำเจือ
กระเทียมนี่สีแดงตวย หัวหอมลงตวย
เอาหอมแดงลงเจ้า แต่ใจ๊หอมแขกเนาะ ไข่ใส่เลย เอาแครอทใส่ ซีอิ๊วขาวเจ้า เอาซีอิ๊วขาวใส่นิดนึง เอาข้าวใส่เลย อ๋อ วันนี้ได้ผัดข้าวสวยไทยเจ้า ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดไข่ กำเดียวจะมีไข่ดาวอีก หอมหอม
ก็ลงเปิดเลย
ใส่น้ำปลาทิพรสไป นิดนึง น้ำปลา ซอสแม็กกี้
จางมาใส่
ถ้าผัดที่แต่มันแฮมๆก็เหมาะ
จางมาใส่เอาอันซอสไปที่ไอ้
โอ้อย่างอ้อมแอมอ้อมแอมปีสาวเป็นคนพัดป้าดาเป็นคนทายเจ้าวันนี้ ปีสาววันแม่แอลนี่เนาะ ผัดข้าวแบบบ้านๆเจ้า อร่อย บ่ต้องไปพิถีพิถันอะไรอย่างมันเยอะ ใส่รสดีไปนิดนึง บ้านนี้บอกชอบกินเค็มนะใส่อย่างนิดนึงนิดนึง
จางมาใส่ที่หลัง
ใส่พริกไทยนิดนึง ความแห้งความกรอบความ นุ่มความเหนียวพัดกันเอาเองเจ้าชอบแบบไหน จะเอาแห้งผงยาวๆก็ชอบแบบไหนก็ทำกันเจ้า แต่ผู้สูงอายุนี่บ่ต้องเอาวันแข็งเจ้า บ่ต้องเอา ผงยาวๆก็ได้นะเจ้า กินแล้วไม่จะติดคอตายเจ้า
สูงอายุสูงวัย
เอาชิมดู ผู้สูงอายุต้องพัดหนุ่มๆเจ้า ข้าวแข็งเกินแล้วก็มันจะติดคอ จะเอาผงยาวๆก็ได้เจ้าสำหรับคนหนุ่มเนาะ
เข้มโลดเนาะ
อร่อยบักเค็มมะ
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ผัดข้าวเนี่ยจะไปฮื้อเค็มถ้าเค็มมันจะอร่อย ว่าล่ะ
เสร็จละไม่
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวทอดไข่จะเจ้าไข่ดาว
ใส่ พี่จ้าฟองเนาะ มา ใส่ไข่นี่ใส่
ไข่ติดถ้วยเจ้า
<laughs> ใส่ที่หลัง
ใส่ทีหลัง ทอดไข่ดาวทอดไข่ดาว
เล่น เลย
ข้าวผัดไข่ดาว บอกกับหม้อ
เอาละ โอเค
ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า มีไข่ดาวแตงกวาแต่น้ำพริกน้ำปลาไม่เอาค่ะไม่มีใครกินค่ะ ทำกันดูเจ้าเหมาะขนาดทำแบบบ้านๆป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ